สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับเช้านี้พ่อพงษ์พอเพียงมาที่สวนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาชมแก้วมังกรนะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์นะครับแก้วมังกรที่กลางสวนนะครับ นี่ครับ ก็คือแก้วมังกรนะครับเราปลูกไว้กินนะครับไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับ เราจะปลูกไว้ตามริมสองข้างทางระหว่างสวนนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่บ้านก็มีนะครับ ที่บ้านนี่ก็ เห็นดอกก็ออกแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็สุกแล้วก็มีนะครับก็จะมีหลายรุ่นนะครับรุ่นที่สุกแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดอกแก้วมังกรสวยๆนะครับ ดอกแก้วมังกรนี่สวยมากนะครับแต่ว่ามันจะบานแค่วันเดียวเท่านั้นแล้วมันก็เหี่ยว นะครับเรามาดูนะครับนี่ครับ นี่ คือดอกแก้วมังกรนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ดอกจะสวยมากครับ คราวนี้มันจะบานเนี่ยบานแค่วันเดียวแค่นี้แหละนะครับจะบานเฉพาะช่วงเช้านะครับเช้าเช้าแบบแดดกำลังมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะบานนะครับอันนี้คือดอกที่เหี่ยวไปแล้วนะครับ อันนั้นก็คือแก้วมังกรที่สุกไปแล้วนะครับ นี่ ผมจะปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับปลูกไว้ ครั้งเดียวนะครับปลูกไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็ปล่อยอย่างนี้แหละนะครับ ส่วนการแต่งกิ่งนี่ก็มีตัดทิ้งบ้างนะครับกิ่งแก่ๆนะครับแต่ว่าปีนี้นี่ ไม่ได้ตัดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมาดูนะครับ แก้วมังกรนะครับอันนี้ดอกเหี่ยวแล้วนะครับอันนี้ดอกกำลังจะบานนะครับท่านผู้ชม ดอกกำลังจะบานเดี๋ยวก็บานครับแดดมานี่มันก็จะเริ่มบานเลย นะครับนี่ครับฝั่งนี้ก็บานแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ บานสวยๆแล้วก็จะมี ผึ้งนะครับมาผสมเกสรนะครับ นี่ครับดอกแก้วมังกรสวยๆเป็นดอกที่สวยมากนะครับผมดูแล้วผมว่า ผมก็ชอบนะครับแต่ว่ามันบานไม่นานนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดอกแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรพันธุ์ที่พ่อพงปลูกนี่เป็นพันธุ์ขาวเวียดนามนะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นพันธุ์สีขาวนะครับ เนื้อในเวลาสุกแล้วจะเป็นสีขาวนะครับ เขาเรียกว่าขาวเวียดนามลูกจะกลมๆนะครับรสชาติจะหวานนะครับหวานมากนะครับ พันธุ์ที่ผมเอามาเนี่ยเอามาจากภูเรือจังหวัดเลยนะครับ เป็นสวนเพื่อนนะครับ สวนเพื่อนที่อยู่ภูเรือนะครับ นี่ครับ ภูเรือนี่ก็อยู่จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งแก้วมังกรที่เมืองเลยเนี่ยจะเยอะมากนะครับ ท่านผู้ชม เขาจะปลูกไว้บนเขานะครับ เพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยมันเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ พอช่วงหน้าฝนมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะงาม เวลาได้น้ำหน้าฝนแล้วมันก็จะ เริ่มมีดอกอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ติดผล นะครับ แต่ว่าแก้วมังกรเนี่ยคือราคาก็จะไม่ค่อย สูงเท่าไหร่นะครับ เมื่อก่อนนี่ก็ราคาค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ ที่เมืองเลยเนี่ยเขาจะปลูกกันเยอะมากครับ แก้วมังกร นะครับ มีเกือบทุกบ้านเลย แต่ว่าที่พ่อพงเอานำมาปลูกที่นี่คือเราปลูกกินเฉยๆนะครับ ปลูกกินในครัวเรือนของเรานะครับ แล้วก็เอาแบ่งเพื่อนนะครับ แบ่งญาติพี่น้องนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ลงไปจนสุดท้ายนู่นแหละครับ ท้ายสวน นู่นครับ ลงไปจนถึงท้ายสวน นะครับ แก้วมังกร นี่แหละครับ ส่วนท้ายนู่นที่เป็นป่าไผ่นั้นก็เป็นสวนป่าของพ่อพงษ์ นะครับ นี่นะครับพ่อพงษ์ก็จะปลูกไว้ระหว่าง ฝั่งสองฝั่งฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้เป็นกลางสวนนะครับ ฝั่งทางนี้กับฝั่งทางนี้พ่อพงษ์จะทำเป็นสวนผสมผสานนะครับ โดยมีต้นอินทผลัมนะครับ ที่เราปลูกเลือกเพศเนี่ย นะครับ ผสมไว้นะครับเป็นหลักนะครับ คืออินทผลัมนี้เราก็ปลูกไม่ได้หวังการค้าอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า เราปลูกเพาะเมล็ดเพื่อ เลือกนะครับ เพื่อเลือกพันธุ์ นะครับ คือเลือกไม่ใช่เลือกพันธุ์นะครับ ก็คือเลือก รสชาติแล้วก็เลือกตัวผู้ตัวเมีย เพราะว่าโอกาสในการปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยที่จะได้ผลผลิตเนี่ยมันน้อยนะครับ ถ้าใครปลูกแล้วหวังทางการค้าหวังทำเป็นธุรกิจอย่างเงี้ย นะครับ การปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยไม่เหมาะนะครับ คือเป็นการลงทุนที่เสี่ยงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกด้วย จากต้นพันธุ์ที่เป็นเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ ก็จะได้ผลผลิตที่ชัวร์ นะครับ คือมีรสชาติหวานแล้วก็ เป็นต้นตัวเมีย 100% เลยนะครับ ถ้าเราซื้อ ต้นตัวเมียมาเนี่ยเราก็จะได้ตัวเมีย 100% เลย นะครับ เราไม่ต้องมาเสี่ยง นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสี่ยงเรื่องรสชาติด้วยนะครับ เพราะอินทผลัมปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย รสชาติจะฝาดนะครับ ท่านผู้ชม รสชาติจะฝาด การที่จะกลายพันธุ์ดีเนี่ยก็มีน้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะได้ ต้นตัวเมียนะครับ ต้นตัวเมียน่ะน้อยกว่าต้นตัวผู้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับที่สวนของพ่อพงนี้ก็ปลูกไว้ ปีนี้เข้าปีที่5นะครับ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรเราเพราะว่าเราไม่ได้ หวังเพื่อการค้าเราปลูกเพื่อว่าให้เรามีสัก10ต้น20ต้นนะครับ ที่เป็นตัวเมียแล้วก็ถ้ามีรสชาติดีสัก 2-3 ต้นอย่างเงี้ยผมก็โอเคแล้วนะครับ ก็คือเราจะได้ มีอินทผลัมกินในครัวเรือนนะครับ ส่วนต้นไหนที่เป็นตัวผู้อย่างเงี้ยพ่อพงก็โอกาสข้างหน้าพ่อพงก็จะตัด นะครับ ตัดกินยอดหรือไม่ก็เอาไว้นะครับ เอาไว้เพื่อว่าจะให้ มันเป็นเกสรเพราะบางสวนเนี่ยมีแต่ต้นตัวเมียนะครับเขาปลูกแล้วมีแต่ต้นตัวเมียแล้วไม่มีเกสรตัวผู้อย่างเงี้ยก็หายากเหมือนกันนะครับ เกสรตัวผู้เพราะทุกคน หวังอยากได้แต่ตัวเมียแล้วตัวผู้เนี่ยไม่ปลูกไว้อย่างเงี้ยก็ต้องหาเกสรมาผสม เพราะว่าอินทผลัมเนี่ย เราต้องผสมเกสรนะครับ ถ้าไม่ผสมเกสรก็คือ เราจะ ผลผลิตเราจะไม่ดีเลยนะครับ ผลก็จะร่วงนะครับ ติดก็ ไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับคือสวน ผสมผสานของพ่อพงนะครับ นี่นอกจากเราปลูกแก้วมังกรแล้วนะครับสองข้างทางเราก็ยังปลูกกระเจียวหวานเห็นไหมครับ อันนี้คือต้นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ พ่อพงก็จะปลูกไว้นะครับ เพื่อกินในครัวเรือนเหมือนกันนะครับ ไม่เน้นขายนะครับ คือทุกอย่างที่ผมปลูกเนี่ยปลูกไม่เน้นขายนะครับ แต่ว่าคราวนี้ส่วนการขายเนี่ย ดอกกระเจียวเนี่ย ผมจะเน้นขายเป็นที่พันธุ์นะครับ ก็คือ หัวนะครับ หัวนี่เราก็จะขุดขายในช่วงเดือนกุมภามีนานะครับ แล้วก็หน่อนะครับ ช่วงหน้าฝนอย่างนี้เราก็ขุดหน่อนะครับ ขายนะครับ ส่งให้ลูกค้า ส่วนดอกเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็กินไม่ทันนะครับ แล้วก็เก็บก็ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลามา เข้าสวนบ่อยนักนะครับ ก็เลยปล่อยให้ดอกมันแก่แบบนี้นะครับ นี่แหละครับก็คือสวน ผสมผสานของพ่อพงพอเพียงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้ชมแก้วมังกรนะครับ นี่ ที่กลางสวนของพ่อพงนะครับนี่ เห็นไหมครับ คือสวนแก้วมังกรนะครับ เริ่ม บานแล้วนะครับ ก็จะได้กินแล้วนะครับ ก็คือส่วนแรกที่ติดมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ก็สุกแล้วนะครับ อยู่ที่หลังบ้านนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ